ก็ เมื่อตะกี้นะครับก็คือทางปรภัทรซึ่งเขาเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเกิดอุบัติเหตุไปเมื่อปี 2565 เกิดเหตุประมาณเดือนอะไรนะครับ
เดือนสิงหาคมครับ
เกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
เกิด การติดเชื้อในกระแสเลือดจากการทำงาน
ที่ขาเนาะตรงนี้
ที่ขาครับ
ขาถูกตัดไปตัดถึงบริเวณไหนครับ
เนี่ย ครึ่ง ครึ่งน่องขาใหญ่
ครึ่งน่องขาเนาะโอเค
ครับผม
แล้วหลังจากเกิดเหตุได้มาทำไงบ้างทำไมถึงได้สิทธิ์ตรงนี้มาหาใครใครช่วย
มาหาติดต่อกับ คุณหมอบูรณ์
หมอบูรณ์คือใคร ก็คือคนนี้เนาะ
ครับคือหมอบูรณ์นี่ <laughs> คนนี้นะครับ
ครับ แล้วขั้นตอนจนทำอะไรไปบ้างถึงได้เงินมา800,000 กว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างใครต้องมาเกี่ยวข้องบ้าง
ก็คือ ได้ปรึกษากับหมอบูรณ์ แล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วก็หมอบูรณ์ก็พาไปคุยที่บริษัท
ที่บริษัท
คุยบริษัทว่าต้องรับผิดชอบหรือจ่ายให้ สิน
ต้องยื่นเรื่องยังไงบ้างเนาะ
ต้องยื่นเรื่องยังไงบ้าง
บริษัทก็ช่วยเงินมาด้วยถูกไหม
บริษัท ครับบริษัทก็ช่วยเงินมาด้วย
บางส่วนแล้วก็จ่าย
บางส่วน
ค่าทำ ออกสำรองให้เท้าด้วยถูกไหม
ครับจ่ายค่าสำรอง
ค่า
ทำขาเทียมก่อน
โอเคเพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือบริษัทเป็นคนยื่นให้โดยยื่นเอกสารที่ชื่อว่ากท16ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาทำแล้วเขาก็ยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเขาไปยื่นให้ยังไงทราบใช่ไหม
ยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อิเล็กทรอนิกส์เนาะแล้วประกันสังคมทำไงต่อ
ก็ประสานงาน
มาให้เราไปให้ปากคำ
ให้ใช่ครับให้ไป
ที่สำนักงานประกันสังคมที่ไหน
พื้นที่12ครับ
วันที่12เนาะพี่หมอไปด้วยเปล่า
ไปด้วยครับ
หมอไปด้วยนะอ่ะหลังจากนั้นแล้วเขานัดทำยังไงอีก เมื่อเขารับเรื่องแล้วเขาก็
นัดไปประเมิน
นัดไปประเมินเราไปประเมินเจอคุณหมอคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ครับ คุณหมอก็
ใจดีไหม
ใจดี
ให้แต้มเท่าไหร่ตอนแรก
ก็ ตอนแรกให้ 62%
ให้ 62 เอ้ยไม่ 32
เอ้ยไม่ใช่ 62 32%
32% แล้วคุณหมอพูดไงต่อ
ครับ หมอ
32% เพราะอะไรทำไมถึงได้32คุณหมอพูดว่าไงเรายังไงฮะเราขาด
เราขาดไปเยอะขาดไปครึ่ง
เกินครึ่งน่อง
เกินครึ่งครับขึ้นน่อง
ได้ 32%
ครับหมอพี่หมอก็เลย
แล้ว
สงสาร
32% ยังไม่พอสงสารแล้วทำไงต่อครับ
ยังไม่พอ ก็เลยเพิ่มให้เป็น 36%
36% ซึ่งเราจะได้เงินเท่าไหร่
780,000 กว่าบาทนี่แหละครับ
ก็คือ72เอาไปคูณ2เนาะ
ครับ
1% ได้ทุกๆ 1% ได้ชดเชยกี่เดือน
2 เดือนครับ
เพราะ36ก็เป็น 72แล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกว่ายังไงครับ72ไม่พอใจ
72ครับ
เราทำไงต่อ
ก็เลยไปยื่นอุทธรณ์ใหม่
ยื่นอุทธรณ์ที่ไหนครับ
ยื่นอุทธรณ์ที่พื้นที่ 12 ครับผม
12แล้วพื้นที่12ทำยังไง
ก็ส่งเรื่องไป สำนักงานใหญ่ ที่จังหวัดนนทบุรี
สำนักงานใหญ่ ซึ่งเป็นวันนี้เป็นวันที่18เนาะ
ใช่ครับ
18 เดือน ตุลา
เดือนตุลาคม
แล้วไปพบใครครับที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่
ไปพบหมอใหญ่ เขาก็ประเมินให้
ให้เพิ่มอีกป่ะ
เพิ่มอีก 4% จาก
รวมเป็น
36 เป็น 40%
40% เพราะฉะนั้น 40% ได้กี่เดือน
80 เดือนครับ
80 เดือนเนาะเอา80ไปคูณกับ เงินเดือนเราเท่าไหร่
เงินเดือน 15,600
15,600 แต่จ่ายเท่าไหร่จ่าย
ครับ
100% เลยไหม
จ่าย 70% ครับ
จ่าย 70% เอา70ก็เป็นเงินหนึ่งเหลือเท่าไหร่ 70%
เป็น 10,920 บาทครับ
10,920 บาทเอา 10,920 บาทไปคูณ
80 เดือน
ได้เป็น
873,600 บาท
ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
พี่หมอดีใจด้วย <laughs> ยินดีด้วย นะอ่ะก็ใครเนาะที่เกิดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะการทำงานหรือไม่ทำงานเนาะติดขัดตรงไหนอยากได้เงินจากการชดเชยทำยังไงฮะ ต้อง ศึกษาป่ะ
ครับศึกษา
มาหาพี่หมอช่วยได้ไหม
ช่วยได้เยอะเลยครับ
สิ่งสำคัญใครจะช่วยได้ดีที่สุด
คือตัวเราเองแล้วก็
ถูกต้อง
คำแนะนำจาก พี่หมอบูรณ์
แล้วก็ไปศึกษาด้วยเนาะ
นะครับไปศึกษาด้วย
โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับก็พี่หมอสุดท้ายก็ขอบคุณนะสำหรับปรภัทรเนาะปรภัทร อุบลราชเนาะซึ่งมาเปิดเผยแล้วก็ให้ข้อมูลกับตัว พี่หมอกับคนที่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะสูญเสียขาแบบนี้เนาะ หวังว่าเงิน 873,600 นี้คุณปรภัทรจะเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเงินขนาดนี้
ก็น่าจะ เก็บไว้ลงทุนในอนาคต
เก็บไว้เมื่อจำเป็น
บั้นปลายชีวิตครับผม
โอเคขอบคุณครับครับ กดเลยกดสีแดงได้เลย